สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรรมสุดาจงรำค่ะ
และดิฉันนางสาวนิชาลีขันธรรมเนียมค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มมาขายขำจะมาจำลองวิธีการทำกิจกรรมในรายวิชา SWU หนึ่งเก้าหนึ่ง และ หนึ่งเก้าสอง ห้า ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการทำความเข้าใจค่ะ ขั้นแรกนะคะทำการทำความเข้าใจปัญหา แล้วก็มาทำการเข้าใจปัญหาของเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ มีพร้อมแล้วไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยพวกแก มีปัญหาในการใช้ชีวิตในมหาลัยบ้างไหมอ่ะลองแชร์แชร์กันได้ไหม
เฮ้ยเรามีนะแบบว่าการเดินทางมามหาวิทยาลัยอ่ะแบบนานมากเลย
เฮ้ยเห็นด้วย
จริงเหรอมันยังไง
แต่ว่าของเราก็แบบเหมือนอาหารที่เป็นฮาลาลอ่ะมันน้อยก็เลยแบบรู้สึกว่าลำบากนิดนึง คนอื่นเป็นไงบ้าง
เราก็เกี่ยวกับการเดินทางเหมือนกันแต่ว่าเราไปละหมาดวันศุกร์อะคนมันแออัดตอนช่วงเดินไปขึ้นเรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นปัญหาในโรงเรียน
ของนี่คือปัญหาคือแบบมันแบบเขาเรียกว่าไงเดินทางมันหลายต่อเขาแบบสองแถวไปขึ้นรถเมล์รถเมล์ไปขึ้นเรือแล้วคนมันเยอะมันแบบเขาเรียกว่าไงอะเวลาแบบมันไม่พอกันอีกอะคือมาทีก็มาสายคือมาเช้าก็ต้องเช้าเลยสายก็แบบสาย
แล้วประเทศไทยก็การการจราจรติดขัดเนาะ
งั้นเราเอาปัญหาการมาโรงเรียนสายมาทำในรายวิชา หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าสอง กันไหม
ความคิดดีจะได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วย
งั้นเราไปปัญหาที่สองกันเลยดีกว่า
อืมค่อนข้างมีหลากหลายปัญหาเลยค่ะพี่วี
ใช่ค่ะ
อืมต่อไปเนี่ยขั้นต่อไปขั้นที่สองนี่น่าจะเป็นการนิยามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการนิยามก็คือเลือกปัญหาแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาค่ะ แล้วก็เราก็มาวิเคราะห์ว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดปัญหานะคะ
อืม
ค่ะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะเนาะไปค่ะ
โอเคจากตอนแรกที่เราได้คุยกัน เรามีได้อยู่สองปัญหาก็คือการมาโรงเรียนสายและการนอนไม่เพียงพอทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
คะแนนมีสำหรับคะแนนนะคิดว่าการมาโรงเรียนสายกับการนอนไม่เพียงพอมันอาจจะเป็นมิติของปัญหาเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าการนอนไม่เพียงพอเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าเราเนี่ยนอนไม่เพียงพอปุ๊บเราก็ต้องนอนตื่นสายพอเรานอนตื่นสายปุ๊บเราก็จะทำให้เรามาโรงเรียนสาย ซึ่งการมาโรงเรียนสายก็ไม่ใช่เป็นผลที่ดีอะไรใช่เพราะหนึ่งเลยถ้าเรามาเรียนสายเราอาจจะโดนอาจารย์หักคะแนน อาจจะเรียนไม่เข้าใจอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะคิดว่าตอนนี้อ่ะเราเป็นน้องปีหนึ่งอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนมัธยมของเราอ่ะ
มันมีความเคยชินนะเนาะ
ใช่แบบกำหนดเวลาว่าเราต้องไปถึงเรียนก่อนแปดโมงเคารพธงชาติอะไรอย่างนี้ แต่พอเราขึ้นมหาวิทยาลัยเราแบบรู้สึกว่าอ่าเรามีอิสระมากยิ่งขึ้นเราอาจจะไม่ทำตามกฎเลยก็รู้สึกว่าถ้าเราแบบยกปัญหาหนึ่งที่มันชัดเจนขึ้นมาก็คือปัญหาการมาเรียนสายคุณคิดว่าไงโอเคหรือเปล่า
โอเคนะ
โอเคงั้นเราเลือกปัญหานี้กันเนาะ
โอเค
ค่ะ ต่อไปกับขั้นตอนที่สามนะคะ คือการสร้างสรรค์ค่ะ การสร้างสรรค์คือการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาอย่างไม่มีกรอบจำกัดนะคะ แล้วก็พร้อมหลักฐานที่น่าเชื่อถือค่ะ ไปดูกันเถอะค่ะพี่บี
ค่ะ
เนี่ยพวกแกแบบทำไมถึงมามหาลัยสายกันนะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าลองมาเล่าสู่กันฟังไหม
เนี่ยทำงานอ่ะกว่าจะเลิกงานก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วโคตรเหนื่อยเลย
โอ้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
อย่างนี้ก็แบบเหนื่อยแย่เลยดิแล้วคนอื่นน่ะมีปัญหาอะไรอีกไหม
เราไงจริงอ่ะเราอ่ะเล่นเกมใช่ไหมแล้วแบบเราเล่นจนดึกแล้วแบบอยากเล่นต่อเรื่อย
อ่า มันอาการติดลม
ๆติดลม
เราก็เป็นเหมือนนายเลยคน
จริงเหรอ
ไม่เชื่อเลย
ใครมีปัญหาอื่นบ้างเหมือนเราแล้วเราพยายามนอนหลับเร็วมากแต่มันไม่หลับ
ส่วนเราหลับมากเกินไป
อ๋อหลับในกลางวัน
เราไม่มีเวลานอน
ใช่บางทีมันก็ทำงานงานแต่ละวิชา
แล้วก็ถึงบ้านใช่ไหม
ใช่ไหมก่อนจะมันบ้านไกลไง
เออ หัวอกเดียวกัน
อืม
เรามาใช้วิธีการเดินทางของแต่ละคนกันไหมว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบอะไรยังไง
ได้เลยเราขอก่อนได้ไหมคืออยากบ่นมากก็คือแบบว่าตอนเช้าเราต้องนั่งรถทั้งหมดสามต่อถึงจะถึงโมง
จริง
ใช่ Oh my gosh จริงคือแบบว่าเหมือนมันอยู่แบบติดเขตแดนแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีรถโดยสารที่แบบใหญ่ ๆเข้ามา ก็คือตอนเช้าเขาต้องตื่นเช้ามากต้องออกจากบ้านประมาณ หกโมงเพื่อไปขึ้นรถสองแถว แล้วก็ไปต่อรถเมล์อีก แล้วก็ต้องนั่งรถเมล์ไปต่อ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เดินเข้ามออีก
ไป
ใช่ใช้เวลานานมากต้องเผื่อเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยนะเพื่อน
มีใครมีเรื่องใครอะไรแชร์อีกไหมประสบการณ์ที่แบบ
ฟ้าฟ้า
เออนี่แชร์แล้วกัน คือของเนี่ยบ้านก็แบบค่อนข้างไกลชานเมืองอะไรประมาณนี้ใช่ปะก็ต้องแบบต่อสองแถวจากหน้าปากซอยบ้านเดินออกจากปากซอยบ้านมาต่อสองแถวสองแถวก็แบบใช่ว่าจะมามาแบบนานทีมาครั้งมากแล้วก็ไปต้องไปนั่งแบบ รถเมล์อีกแล้วรถเมล์ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกบางทีก็รถเป็นรถเมล์แอร์บ้างก็จะยี่สิบกว่าบาทเลยนะ แล้วก็ต้องมาแบบนั่งต่อเรืออีกซึ่งแบบมันไกลอ่ะมันใช้เวลาแบบเขาเรียกว่าหลายต่อแล้วคิดภาพไหมแค่นั่งเรือประมาณสี่สิบกว่านาทีแล้วค่ะ ก็คือจะออกจากบ้านต้องเผื่อประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห
นี่คิดว่าชั่วโมงหนึ่งแบบไอ้นี่แล้วนะสองชั่วโมงยอม
อ่ะแล้วใครแบบ
แบบง่ายๆเลย
มีใคร
อุ้ยดิฉันเอง
มันยังไง
คือจริงๆก็บ้านไกลนะรามคำแหงนะถ้ามาไกลดิฉันมาแต่ว่าแต่ว่ามากับมอไซค์จ้า
เลิศนี่ก็เป็นเหมือนกันเวลาถ้าแบบวันไหนตื่นสายหรืออะไรที่มันเลี่ยนๆจริงๆอ่ะต้อง
ไม่ขับมอไซค์มาเหรอ
นั่งวิน
อ๋อ
เรียกเลยเพราะว่าเราแบบขับไม่เป็น
อ่าอุ้ยเรียกพี่ได้เดี๋ยวพี่ไปรับ
อุ้ยด้วยเหรอ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ดีไหมก็ดีแต่ว่ามันแพงไง
อืมเออจริง
ข้อของพวกเราก็คือมันเรื่องเงินด้วย
อืม
นั่นแหละโอเค
งั้นเรามาเสนอวิธีการแก้ปัญหากันไหม
เราขอเสนอคนแรกเลย
ยังไง
ก็คือว่าเราว่าออกกำลังกายก่อนกันไหมเพราะว่า มันจะได้รู้สึกเหนื่อยได้รับได้หลับสบายแล้วก็พอตื่นมาได้สดใสไง
ความคิดดีนี่ก็เคยไปอ่านมานะเขาบอกว่าให้กินข้าวก่อนแล้วก็กินให้มันน้อยๆแล้วมันจะแบบมันจะได้แบบเอาพลังงานไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ถ้ากินข้าวแล้วกินนมอุ่นเขาว่าน่าจะช่วยเกี่ยวกับผ่อนคลายเวลานอน
อุ่นท้อง
ใช่ร่างกายเราอุ่นเออ
เออดี
เฮ้ยงั้นเราก็ต้องมาแบ่งเวลากันไหมเวลาการในการเดินทางอ่ะให้มันมีเวลาได้ดีขึ้น
วางแผนก่อน
งั้นก็ตามนี้เนาะ
โอเค
ค่ะไม่รอช้าเรามาต่อกันที่ข้อ สี่ กันเลยนะคะ ข้อ สี่ นะคะก็คือการจำลองนะคะ การสร้างแบบจำลองการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถนำไปใช้จริงได้ค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่
นี่ไปดูกันเถอะค่ะ
ไปดูกันเลย
งั้นทุกคนเรามาสร้างตารางชีวิตประจำวัน มีตื่นนอน ก่อนนอน เวลาส่วนตัว และรวมถึงเวลาที่ถึงมหาลัยกันด้วยดีกว่า
อืม
ครับ จากที่เพื่อนๆเนี่ยได้วางแผนกันว่าเราจะกำหนด prototype นะครับก็คือตารางในการดำเนินชีวิตนะครับตารางในการนอนแล้วก็การตื่นเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะสำรวจครับวิธีว่าเฮ้ยเพื่อนๆเนี่ยเดินทางมามหาวิทยาลัยเนี่ยกี่นาทีนะครับผมจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสำรวจบันทึกนะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับถึงเวลาในการนอนและก็การตื่นของเพื่อนๆและก็เวลาที่เราจะกำหนดขึ้นมาใหม่นะครับโดยตารางเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมก่อนที่เราจะเริ่ม ซึ่งอ่ะมองหลาย ๆ คนนะครับเพื่อนๆเนี่ยเรียกได้ว่านอนกันน้อยมาก แล้วก็ไม่มีผลดีต่อสุขภาพเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับเมื่อกำหนดเวลาใหม่เกิดขึ้นครับทุกคนเนี่ยจะได้กำหนดตามเงื่อนไขที่เพื่อนๆได้กำหนดมานะครับโดยเงื่อนไขของเพื่อนๆเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วในคลิปวิดีโอนะครับเมื่อทุกคนเนี่ยทำตามเงื่อนไขแล้วก็ทำตามตารางนี้อย่างถูกต้องนะครับทุกคนก็จะเดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยในเวลาแปดโมงครับไปดูกันเลยครับว่าเพื่อนๆจะทำสำเร็จหรือเปล่า
งั้นเรามาเสนอเงื่อนไขการแก้ปัญหากันไหม
โอ้ก็ดีนะ งั้นเราเริ่มจากมามองก่อนแปดโมงไหม
งั้นเราขอเสนอข้อสองก็คือการนอนครบแปดชั่วโมงนะ
โอ้
เฮ้ยความคิดดี
อีกอันนึงมาเรียนทันจันทร์อังคารเช้าของทุกสัปดาห์ไหม
โอ้
เฮ้ยจะทำได้กันไหมอ่ะ
เออใช่ไหม
นี่ว่าทำได้คือแบบเชื่อมั่นเรามาทำผลกับเชื่อมั่น
ใช่
อ่ะงั้นเรามาพูดกันไหมอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม
อืมเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เรามาต่อกันที่บทสุดท้ายกันเถอะค่ะ ก็คือการทดสอบนะคะ การทดสอบคือผลการลงมือปฏิบัติที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์และสะท้อนผลกลับของโครงการได้ค่ะ
งานที่พวกเราพูดมาทั้งหมดอ่ะเราไปทำแล้วก็ไปปฏิบัติกันเนาะมันมีเวลาหนึ่งเดือนก็คือ สี่ กันยายน สองห้าหกหก จนถึง สาม ตุลาคม สองห้าหกหกทุกคนโอเค
โอเค โอเค
งั้นเราก็มาพูดเรื่องการพัฒนาบัณฑิตแบบองค์รวมกันเนาะ ก็จะแชร์กันแบบแต่ละคนเลย โอเค เริ่มที่วีแล้วกัน
ก็ด้านพฤติกรรมเขาว่าแบบมันอาจจะทำให้เรามีระเบียบมากขึ้น เพราะว่าเราทำตามตารางที่เราวางไว้ได้ มันก็แบบทำให้เราเป็นคนที่มีระเบียบมากขึ้น
อ่า
ใช่
อย่างนี้นี่ก็มองว่ามีเวลามากขึ้นเพราะว่าถ้าเรามาเช้ามาถึงเร็วใช่ไหมมีเวลาจัดเตรียมของเวลาเข้าน้ำเราก็จะแบบไม่ late อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อาจารย์ถ้าแบบเรามาเร็วไงอาจารย์ลดเวลา
จริง
เนี่ยแล้วด้านจิตใจนะแบบว่าเราก็จะแบบมีความร่าเริงอืมแบบว่าแบบมีความสดใส enjoy กับทุกสิ่งอะไรอย่างนี้
ศึกษาเด็กกัน
มันก็จะส่งผลต่อความรู้สึกของเราด้วยนะคือแบบมันจะสบายใจขึ้น
อีกอย่างหนึ่งเราก็จะไม่เครียดด้วยเพราะแบบเออชีวิตเราไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรอย่างนี้ไม่ได้ว้าวุ่น
ใช่
ใช่
แล้วก็ด้านปัญญาเขาคิดว่าน่าจะแบบทำให้เราเรียนเข้าใจมากขึ้นไหมใช่ไหม
แถมทำให้ไม่ง่วงฝึกใช้ความคิดด้วย
เออเฮ้ยแล้วมันก็ทำให้แบบสมองปลอดโปร่งด้วยใช่ปะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า ขั้นตอนของพวกเรากลุ่มมาขายขำค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มมาขายขำขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย